แสดงว่าเพิ่นนอนตากแดดตั้งแต่มื้อพุ่นเลยบ่ บ่ได้เฮ็ดฮ่มให้เพิ่นเลยบ่ครับ วาย คือป้าว่า ปกติต้องเฮ็ดฮ่มเฮ็ดเงาให้เพิ่นเด้ งัวเลี้ยงลูกบ่ตัวนี้นะ ของเพิ่นเลี้ยงลูกอยู่บ่
บ่ได้เลี้ยงบ่มี
งัวเจ้าบ่หรืองัวไผ
งัว ปะหวี
อืม เจ้าของเพิ่นได้ซะ เจ้าของมันเข้าไปในบ้านบ่ นอนซ้ำนี่นอนท่านี่จักมื้อแล้ว เอองัวไข่ขาครับไข่ สามมื้อ ครับ หลังจากที่ฝน ลงมา สี่ห้ามื้อก่อน ครับนี่แหละครับช่วงอากาศเปลี่ยน ครับ ถ้า เกิดอาการ อ่าอากาศเปลี่ยนแล้วก็ถ้าฝนมาแล้วก็ โรคที่ตามมาคือโรค ไข้สามมื้อครับเฮ็ดให้ ขาตึง ปวดขา ขาลอย ครับนี่ไข้ขาครับ สาเหตุเด้อครับเด้อ พี่น้องเกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวควาย ครับ สาเหตุก็คือเกิดจากแมลงดูดเลือดนี่ครับ แมงวัน เหลือบโยงเนี่ยครับเป็นพาหะนำโรคครับ แต่โอกาสเสี่ยงครับ ตัวใดโอกาสเสี่ยงก็คือสัตว์ตัวใดที่เป็น ร่างกายจอยสุบพร้อมนะครับมีโอกาสเป็นทุกตัวครับ เนี่ย กรณีเคสตัวนี้ เพิ่นจอยเพิ่นสูบพร้อมครับจอย ครับ ก็มีโอกาสจะเป็น เพราะว่าสัตว์ทุกตัวมีโอกาสเป็น หลังจากที่ อากาศเปลี่ยนแปลง ช่วง ฝนมานี่แหละครับ หลังจากฝนก็มาก็เป็นไข้ขานี่แหละ ครับฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเฮาครับ จะต้องเลี้ยง อย่าให้ปล่อยให้สัตว์เฮา สูบพร้อมครับเพราะว่าความเสี่ยงสูงครับ สัตว์ทุกตัวมีโอกาสเป็นนะครับ เพราะว่า เหลือบแมงวัน อยู่ในตามธรรมศาสตร์นี่ มีทุกที่ทุกหม่องครับ จะเกาะไปกินนะครับ เป็นพาหะนำโรคถ้าตัวใด ร่างกายสูบพร้อมแล้วก็มีโอกาสเป็นครับ ยิ่ง สัตว์บางตัวนี่ท้อง หรือคลอดลูกใหม่ๆให้นมลูก หรือสัตว์ตัวใดซูบผอมก็ โอกาสเสี่ยงสูงครับ ต่อการเกิดโรค ถ้าเป็นแล้วครับ วิธีการ รักษาก็ต้อง รักษาเพิ่นครับพยายาม ซอยเพิ่นถ้าอากาศหนาว หรือมีฝน ตก ชุกชุมครับ ก็ต้องก่อไฟให้เพิ่นแต่อันนี้อากาศก็ร้อน เราก็ต้อง มีฮ่มมีเงา ที่กำบังให้เพิ่นนำครับ และก็ให้ ยา ครับ ลดอาการไข้อาการปวดให้เพิ่นซอยเพิ่นครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ โรคชนิดนี้ครับ เป็นแล้ว ส่วนมากจะลุกบ่ได้เพราะว่าเกิดจากการตึง ของกล้ามเนื้อครับ ร่างกาย จะบ่สามารถที่จะยืนพยุงตัวเองได้ครับเราจะต้องหา วิธีการคือรอกมา พยุงซอยเพิ่น ครับ <coughs> และ ถ้าสัตว์ส่วนมากมันจะนอนครับจะเฮ็ดให้เกิดอาการ อืดเกิดโบด ครับ เกิดอาการอืดโบดเพราะว่า กระเพาะบ่มีการเคลื่อนที่ ก็เฮ็ดให้เกิดอาการ เป็นแก๊สเป็นโบดได้ครับ วิธีการนะครับ จะต้อง ซอยระบายแก๊สออกให้เพิ่นโดยการกรอก อ่าน้ำมันพืชก็ได้ นะครับ หรือ น้ำ ที่มี อัดลมครับ กรอกให้เพิ่นเพื่อระบายแก๊สออกนะครับ และสามจัดท่าในท่านอน ที่บ่เป็นการ ที่เป็นท่าปกติ ถ้านอนลักษณะนี้ท้องจะอืดครับ อืดขึ้นเพราะว่าบ่ได้ทับกระเพาะ ครับ นี่เราจะต้องจัดท่าให้เพิ่น เดี๋ยวจะเอารอกมาพยุงซอยเพิ่นครับ พยุงซักเปลี่ยนท่าให้เพิ่น ถ้าอยู่ในลักษณะนี้อาการแบบนี้ครับจะอืดขึ้นเรื่อย เฮ็ดให้ตายได้ครับ เพราะว่าถ้าอืดขึ้นนี่ กระเพาะอืดเกิดแก๊สเกิดโบดแล้วนี่ ดันกระบังลมบ่สามารถที่จะหายใจได้ครับก็เฮ็ดให้ สัตว์เฮาตายได้ครับ โอเคนะครับเด้อพี่น้องเกษตรกร เราก็สามารถที่จะดูแลปฏิบัติได้ <coughs> ครับ อืมพัดลมใหญ่ แต่นอเจ้าของเพิ่นขึ้นนานมากแต่นอ ฮะสภาพพื้นที่ ครับ ตามธรรมชาติ จะมี เหลือบมีแมงวันยุงดูดเลือดเป็นสัตว์พาหะนำโรคครับ ฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเฮา จะต้องมีการ ป้องกันกำจัด <coughs> แมลงสัตว์พาหะนำเด้อครับเด้อ สาสาเหตุของโรค ครับ และ เฮาก็บ่ต้อง ให้สัตว์เฮาสูบพร้อม ให้มีอาหารที่เพียงพอ สิ่งสำคัญคือถ้าร่างกายสัตว์เฮาบ่อ่อนแอ ก็ มีโอกาสที่จะ เป็นโรคได้น้อยครับ ถ้าตัวใด สูบพร้อม ครับร่างกายอ่อนแอ ก็ก่อให้เกิดโรคได้ง่ายนะครับ โอเค